3 ครั้งครับ
สามครั้งสามครั้งเลย ที่บ้านเนี้ยเป็นลูกน้องเก่าใช่ไหม
เห็นว่าจับได้ ตี 4ยัน6 โมงเช้า เล่าให้ฟังหน่อย ไปจับมาไง
ก็ได้รับแจ้งเหตุจากวิทยุครับ แล้วก็พี่เขาโชว์รูปให้ดูว่าไอเนี่ยเคยเข้ามาขโมยของ เราไปเจอปุ๊บก็เห็นมันเดินอยู่ในป่า แล้วพอมันเห็นเราปุ๊บมันก็ตกใจก็คือวางกระเป๋าแล้วก็วิ่งเลย แล้วก็ได้วิ่งไล่จนได้ จับมาได้นะครับ ก็เลยนำตัวมาที่โรงพัก แล้วก็ให้ พี่ผู้เสียหายมาชี้ของตรงนี้ครับว่าเขาก็ยืนยันว่าเป็นของของเขาที่โดนขโมยไปจริงครับ
ตรวจสอบจากไหนพี่ตอนที่ได้รับแจ้งที่มีเห็นว่าวิ่งไปตามไอ้ GPS iPhone ใช่ไหมพี่
ใช่ได้ตรวจสอบก็เลยให้พี่เขา หาตำแหน่งของ iPhone เครื่องที่ขโมยไปครับ
อืม
ก็คือมันก็ขึ้นโชว์ที่แคมป์คนงานในโรงน้ำแข็งแห่งหนึ่ง
อืม
ก็เลยได้ เดินเดินเลาะหาไปเรื่อยครับก็คือได้ขอความอนุเคราะห์จากเจ้าของโรงเจ้าของโรงงานเขาก็ได้ช่วยตามหาด้วยครับ
ตั้งแต่กี่โมงครับพี่
คือไปพบ ตั้งแต่รับแจ้งตอน ตี 4:54
ครับแล้วพบเจอไอ้ผู้ต้องหากี่โมง
ก็จนฟ้าสว่างครับน่าจะประมาณ6 โมงครับ
อืมก็คือใช้เวลาหาอยู่แถวนั้นใช่ไหมครับ
ใช่
พอเจอผู้ต้องหาทำอะไรอยู่พี่ตอนนั้นช่วยเล่าให้ฟังหน่อย
ก็ เหมือนกับเขารู้ว่าเรามาก็คือเดินหลบอยู่ในป่าอย่างเงี้ยครับเดินเดินหลบอยู่แต่จังหวะนั้นเดินมาจ้าเอกันพอดีพอมันเห็นเราปุ๊บมันก็วิ่งเลย
อืม อืม อืมแล้วก็วิ่งตามไล่
ใช่
อืม
ขโมยก็เลยมาแจ้งแต่ที่จริงเขาขโมยคอมแอร์กับเครื่องแอร์ไปประมาณหกเครื่องเจ็ดเครื่องแล้ว
อืม อืม ไปแล้ว อ๋อ โอเคโอเค
มาแจ้งความปุ๊บเราก็ไม่คิดว่าจะมาอีก
แล้วก็ อืม
พอมาอีกเราก็ให้ลูกน้องช่วยกันไล่
อืม
มันก็หนีไล่มันก็หนีจับมันไม่ได้
ใช่ใช่ แต่รู้ตัว
อ่า
รู้ตัวตอนนี้ก็
ใช่ รู้ตัว
ดีแล้วได้มันได้อย่างนั้นของเราก็หายอยู่เรื่อยๆแหละเพราะว่ามันเคยรัก
ว่า รอบนี้ที่จับได้เพราะว่ามือถือหลานนี่แหละ
อืมอืมใช่ใช่ ได้เดี๋ยวก็ส่วนไปก็ยังดี
ที่เอาไปเอาไปก็
ก็มันได้ตัวแล้วนะ